ค่าคุ้มครองเร็ว
เนี่ยไอ้โรนนี่ก่อนเลยคนแรก
ว่าไม่รู้หรอก
วิ่งหนีเลย
เฮ้ย มาเก็บค่าคุ้มครองไว้
Discussion. All I know is I was made for this, paid for this, yeah, I slave for this. Been down and I'ma get it.
ตัวเปิดพระนครตัวนอนพยาคา ตายคนแรกเลย
มีกาแฟป่าวะ
ไม่แป๊บนึงนะลุง ไม่มีนะบอสน่าจะมีครับ
โหเหี้ย
เยอะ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 ตอนนี้เยอะแต่ถ้าตอนแบบเช้าๆหน่อยจะแบบว่า
เฮ้ยใครมีกาแฟบ้างขอกาแฟดิ
กระเป๋าเลยครับ
348ไอตีไปนี่ดิ
เมื่อกี้กับเทแล้วพี่ไม่ตายอ่ะ
ไป
โอ้โห ไม่มีใครช่วยกูเลย
โดนลูกทุกคนยืนมองกตีเปิดคนเดียว
คอพิฆาต
มีคนหนีเลยว่ะไอสัตว์
ไงนี่แบบยืนดูตีเปิดคนเดียวเท่ๆเลย
เออกูคิดว่ามึงจะเก็บหมดนะไอตี
เออผมตายโชว์อย่างเงี้ย
เดี๋ยวข้ากันมั่วค้อนบ้าง
ไอตีไปนี่ดิมึงอะไป
นั่น
อะไร
ไปเก็บค่าคุ้มครองเร็ว
เนี่ยไอโรนนี่ก่อนเลยคนแรก
ว่าไม่รู้หรอก
วิ่งหนีเลย
เฮ้ย มาเก็บค่าคุ้มครองไว้ คนละ200ถ้าจ่ายเรื่องจบ
ร้อยเดียว
ไม่จ่ายโดนกระทืบ
ว่าไงนะครับ
จ่ายค่าคุ้มครอง
ไม่เราไม่บังคับเขาไอ้ตี
บังคับ
สมัครใจตามความสมัครใจ
เรื่องอะไรครับ
ไม่คืองี้
ก็บอกให้เก็บมาก็บอกให้มาเก็บมา
เราบอกไว้ก่อนคืองี้พวกคุณไม่ต้องจ่ายก็ได้เข้าใจไหมพวกคุณไม่ต้องจ่ายก็ได้ตอนนี้มันมีแก๊งอื่นมาปล้น
ครับผม
แต่ตอนเนี้ยถ้าคุณโดนปล้นคุณมาบอกพวกผมเดี๋ยวผมจัดการแก๊งให้นะครับไม่บังคับให้คุณต้องจ่ายคุณไม่จ่ายก็ได้แต่ถ้าคุณจ่ายมาคุณถ่ายมาให้ผมแล้วก็เอามาแจ้งว่าคุณโดนใครปล้นเดี๋ยวผมไปไล่กระทืบให้แค่นั้นเองครับ
เรื่องอะไรครับ
ลุงเรียกอะไร
38ครับ
เท่าไหร่นะฮะ
200ร้อยเดียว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 
ร้อยเดียว
ค่าธรรมเนียมบริการ100
ที่หิวเงินไหมเนี่ย
โอ้ให้ฮะแล้ว
เลขอะไรนะ
348ครับคนละร้อย
ไลออนให้ไป1,000นะครับ
โอเคครับ
เก็บหลักฐานการโอนด้วยนะ
เก็บหลักฐานตอนโอนด้วยเวลาโดนปล้นก็มาบอกเลยจำเสียงให้ได้พอแล้วก็แก๊งไหนแค่นั้นอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่เหรอ ผมว่ามันตัวเหม็น
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ปากมึงไว้ที่กินไม่ใช่น้ำนะ
ไดโรนนี่เอาป่ะ
เอาเฮ้ย
ไดโรนอ่ะ
อ๋อไม่ครับอยากผมว่าน่าโดนปล้นเหรอฮะลงครับ
เฮ้ย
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 โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เจอมืออีกแล้ว
เองมั่นใจยังวะ
ใจผมมั่นใจ
ผมใจแล้วครับเสื้อแดงใจแล้ว
ใครวะเซิร์ก
ไอ้ดอมไอ้ดอมไอ้ดอมอลีเก่าผมสมัยหนึ่ง
อ๋อเหรอ
สมัยหนึ่ง
หัวมันน่าตบชิบหายเลย
มา ไม่ผมว่าผมน่าจะไม่น่าโดนปล้นนะฮะล่าสุด เพราะว่า
โดนฆ่า
ทุกคนเป็นมิตร
ไม่น่าโดนปล้นโดนฆ่าเลยอะ
โดนกระทืบเลยมึงอะไอ้ดอม
ทุกคนเป็นมิตรนะผมว่า
ฉาชีพอะดิ
เออมึงอันนี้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 
อันนี้โมงเช้าเลย
ตลก
อะไรอ่ะ
จะให้อมนิ้วดิ
เช้าเลย
ให้มันอมนิ้วดิสัตว์
เอาดิ
กูขอดิไอ้สัตว์
ฮะ
มึงตลกกับกูเหรอ
ให้มันอมนิ้วดิ
ปั๊บ
กูขอดิ
ผม
กูขอดิ
นะ
หันมา
ลุงครับ
กูเข่า
ลุงครับ
ว่าไงครับว่าไง
แล้วถ้าโดนกระทืบสองรอบติดเลยอ่ะ
ไม่โดนหรอกมาแจ้งธนาคารได้เลย
โอเคครับ และนี่มันอยู่ได้นานไหมหรือว่าแป๊บเดียว
นาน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 แล้วแต่จะมาเก็บ
เห็นนิ้วเห็นนิ้วอยู่เห็นนิ้วอยู่
โอเคขอบคุณมากครับ
มึงดูดดิ
ไม่ดูด
ดูดนิ้วแล้ว
มึงจะดูดปะ
มันเค็มไม่เอา
มึงจะดูดไหม
ไม่ดูด
เร็วๆมึงจะดูดหรือมึงจะโดนกระทืบ
ไม่ดูด ไม่ดูด
กูจะปล้นมึงไงเออเร็ว
จบไหม
ๆออกด้วยเสียงออกด้วย
ไม่ออกออกไม่เป็น
เร็ว
ออกไม่เป็น
เฮ้ยมันดูเสียงดังดีว่ะไอ้สัตว์
เอาไม่เป็นเอาไม่เป็น
ดูดไปดูดไป5 ที
นั่นแทงเขาลึกๆก็ถึงจะออก
โอ้แจ็คเปื่อยมาแล้วเปื่อยแล้ว
อ๋อซีดเลยอ่ะนิ้วซีดเลย
เห็นด้วยไม่ใช่หรอก
เออลุกขึ้นมา
โอเคโอเคโอเคยังครับว่าจะยังครับว่าจะยังครับโอเคหรือเปล่าโอเค
นี่มันประกอบร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยครับลุง
ใช่เหรอไหนลองร้องดิลอง
มึงร้องเพลงให้ลุงกูฟังดิ
เออลองร้องดิลองร้องดิ
เอาแรปเปอร์ไป
รู้อยากฟังเพลงอะไรฮะรู้ต้องมีเพลงในใจนะ
อะไรก็ได้อะไรซุปเปอร์ไซย่าก็ได้ซุปเปอร์ไซย่าก็ได้
เอ้ยเพื่อนผมไม่เคยฟังเลยครับ
วันมิววันมิวมัน
วันมิวก็ได้วันมิวก็ได้วันมิวก็ได้
มึงอย่าตะโกนใส่ไมค์นะ
ได้แล้ว คือลุงจะฟังรู้เรื่องใช่ไหมฮะเอาตรง
รู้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 
โอเคโอเค ลุงพร้อมไหม
พร้อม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 
IP มาเดแกรมา กูความรู้สึกไปมีในแฟนดา กูความรู้สึกไปมีกับโซดา และกูคิดว่ากูเป็นไบโพล่า ลองตายไม่ได้นะโซดาโทษเจอ กูจะให้แม่กูไปซีนโรเวอร์นาชิตกาฟิลมาเพนคอสักคนมา feeling me อยากแก้ไอแกเล็บมาเน่แดนัชกว่าละเฮลเวยย้อนไปตอนเด็กคนนั้นเชนคนบอกว่ามึงไม่เห็นอ้อมเลยฝากว่าพี่พอเซกูแค่จิบกับแกนะเว้ยหลังจากนั้นกูเทซอพิวและดูอย่างก็ลืมไปเองบอกสาวๆพี่อยู่คนเดียวโทษที่แฟนไม่คิดถึงเจ จบนะ
ใครสวดอะไรวะไปดีกว่าปะ
ฮะ
มีคนสวดว่ะไอ้เหี้ย
ตื่นเช้า
พ่อ ฮัลโหลแม่ อยู่จีเล็กครับลุงเหมือนงานจะเข้าเนาะ
เข้าอะไรวะ
เหมือนอีกแล้วมาอีกแล้วงานอุ้มอ่ะ
ไอ้ศพมึงไล่ไอ้นี่ด้วยมึงปลอมตัวก็ได้มึงปลอมตัว แล้วไอ้นี่ว่าใครจะปล้นอ่ะ
ผมปลอมทุกวันนะไม่เคย
ไปลุง
ไม่เซิร์ฟขับเดี๋ยวกูสอน
โอ้โหไม่เอาลุงขับเดี๋ยวผมดู
ขับ
ไม่ลุงขับผมดู
ครับ
ลุงขับผมดู
มึงจะขับดีๆไหมไอ้สัตว์ ครับ
ผมเกมลุงก็ดูผมว่า
ครับ
เอาลุงก็ปลดล็อกดิ มาแล้วด่ะมาแล้วด่ะต้องอุ้มแล้วต้องอุ้มแล้ว
มาอย่างไว
ไปอุ้มเด็กไปดิไปเอาดิมึงก็ไปเอาสิโง่เซิร์ก
โอ้มันทิ้งเพิ่มข้างประตู ไม่มีกระเป๋าติดหรอ
เดี๋ยว
น้ำมันมีปะน่ะ
แดงรถแดงเอารถแดงมา
ปิดตู้ปิดตู้
ไม่รู้ก่อน
ไอ้ควายเอ้ย
ลูกขับลูกขับ เนี่ยผมว่าดูงานลุงเนี่ยคือวิธีดูงาน
กูอยากเล่นชิวๆกูปวดหัวไอ้สัตว์
ผมอยากดูลุงขับ
ไอ้เซิร์ฟกูจะหลับในเชี่ยไม่ได้กูจะหลับใน
เอา
ขอให้ทุกคนรวมบ้านแก๊งนี้มึงเยอะป่ะ
ผมเยอะผมลุงไปนอนได้แล้วเดี๋ยวผมมารับลุงอีกที
จะหลับในแล้วไอ้เชี่ยตอนเนี้ย แม่งไม่ให้เตรียมตัวเลยอยู่ดีมันอุ้มศพมาเลยสัตว์วิเสาไฟฟ้าตกใส่หัวอีกเวรกรรม
โอ้ย
มาบ้านดิ บอกให้พวกเรารวมที่บ้านด่วนๆ เดี๋ยวกูถ่วงเวลาให้มึงซ่อมรถเลย กินยากันเนเซอร์
ไม่มียาลุง ซ่อมได้อยู่เขาต้องระเบิดบ้านเข้ามา
เลขอะไร
เลข4-6ลุง เขาต้องระเบิดบ้านเข้ามาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แล้วขับไปขับเข้าไป ขับไปสิมึงจะลงมาทำไมล่ะวะ แล้วมึงทำไร โอ้โห เวรกรรม
ยากันเลย
ใช้เลเซอร์ได้ใช่ไหม
เรียบร้อยสอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยสาม
ซ่อมรถเสร็จยังเซิร์ฟ
ตัดดิตัดดิตัดดิ สวยหนึ่ง
ซ่อมรถเสร็จยัง
ลบไปสวยโดน โดนตก เทเซอร์เทเซอร์สวย ไม่เป็นไรเลย
ไอ้เซิร์ฟมันไปยังวะ
เรียบร้อย สวย
โอเค
หกคนเรียบร้อย มั่นใจธนาคารร่วงหมดเลยครับแล้วใครคนอุ้มอยู่ไหนอ่ะ
เห็นคนอุ้มเข้าไปข้างใน
ไปหรือ
ไปแล้วใช่ไหม ไอตีมาแล้วไอตีมาแล้ว ไอตีข้างในไอตี ไอแจ็ค
นี่มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย ไอโง่เอ้ยควายแจ็คตาย เอาดิเอาดิ
ยิงเทเซอร์ไว้
เอาดิซอยอุ้ย มึงไม่มียาวะ ยังไม่ได้รู้
ยิงไว้ยิงไว้ ลบลบลบอุ้ย
Yeah, I've been running and running to keep it 100, it's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her.